อยู่ตลาดท่าพลนะครับเดี๋ยวไปดูยายแกเอาอะไรมาขายดู อยู่คนเดียวเห็นไหมครับไปดูมาตามมา อันนี้อันนี้ปลูกที่บ้านเหรอยาย
ค่ะ
ปลูกที่บ้าน
ไม่ได้ฉีดยา
ได้ฉีดยาอะไรไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ฉีดเลย
ค่ะอันนี้ก็ไม่ได้ฉีด
อันนี้พริกมีแค่นี้
ค่ะ
พริกมีอยู่ถุงเดียว แล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่บ้านดงค่ะ
อยู่บ้านดง อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
มะแข้งผู
บักแข้งขม กินกับ
กับลาบเทา
ลาบ อ่าลาบเทา
เดี่ยวปลา
อ่าอันนี้ มีอะไรมาขายบ้างเนี่ยครับวันนี้ อ๋ออันนี้
ยังไม่ได้ใส่ถุง
เออเอา
สะเดาถุงละสิบบาท
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้สะเดาขม
โอ้สะเดาดูแกเก็บสะเดามาอันนี้ก็เอามาขายเลย มีอยู่แค่เนี้ย
มีแค่นั้นแหละ
ไปเก็บที่ฟาร์มผมเด้อเอามาขายนะเยอะจังเลย
อะไรสง ไม่ได้ไปเก็บแล้ว
ดู อันนี้กี่บาทเนี่ย
เพราะว่าจะขายสิบบาท
เนี่ยนะเนี่ยมีอยู่แค่นี้นะ
ค่ะ
อันนี้สิบบาท
ค่ะ
อ่าแล้วอันนี้อะไรผักหวาน
ผักหวานค่ะ
ผักหวาน
ค่ะ
กี่บาทเนี่ย
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาทสามถุงนี่เท่าไหร่ หกสิบหกสิบเป็นเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
อันนี้กี่บาทเนี่ย
สิบบาท
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยอันนี้
สิบเหมือนกัน
ร้อยหนึ่งร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบอ่ะ
ญี่ปุ่น
แล้วอันนี้
อันนี้ใส่ถุงก่อน ยังไม่รู้ว่าจะขายยังไง
เราไปเลย
อ่า
อันอย่างละผักปัง
อันนี้ร้อยร้อยเท่าไหร่ละร้อยยี่สิบละ มะพร้าวลูกเท่าไหร่
ลูกละสิบบาท
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวลูกสิบบาทไหนดูดิอันนี้มะพร้าวอะไรเนี่ย
น้ำหอมค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมเหรือ
ค่ะ
โอ้หอมดีจังเลย
มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมสองสี่หกแปดสิบร้อยหนึ่ง ลูกละเท่าไหร่นะ
สิบบาท
สิบบาทเป็นสองร้อยยี่สิบแล้ว สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ อ่า สองร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบนะ อ่าสองร้อยยี่สิบอันนี้ อันนี้ทำถุงกี่บาทเนี่ย
สิบบาท
ทำถุงสิบบาทหมดนี่ก็น่าจะพักประมาณ กี่ถุงเนี่ยห้าถุง
อ่ะ
ห้าถุง
ไม่ต้องเงินเดี๋ยว
อ่าประมาณห้าถุงนะ
อ่า
อ่าให้ให้สิบถุงเลย
ค่ะ
อ่าเป็นสองร้อยยี่สิบแล้วเป็นสามร้อย สามร้อยยี่สิบแล้วนะเนี่ยสามร้อยยี่สิบแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้อีกเท่าไหร่เนี่ย
เอาร้อยนึงก็แล้วกันได้ไหม
สามร้อยเป็นสี่ร้อยยี่สิบนะ
ค่ะ
อ่าไปกลับบ้านมา
ลดให้ยี่สิบก็ได้
สี่ร้อยยี่สิบบาทฮะ
ลดให้ยี่สิบ
ลดให้อีก
ค่ะ
โอ้โหสปอร์ตจริงๆนะ สี่ร้อยยี่สิบนะ
ค่ะ
สามร้อยสี่ร้อยเอาไปห้าร้อยเลยไม่ต้องลด
ค่ะขอบคุณมะกรูดเอาไหมมะกรูด
เออ ฮะ มะกรูดเอาเอามากี่บาท
อ้าวค่ะ นี่แหละในจำนวนนี้แหละค่ะ
ในจำนวนห้าร้อยเนี่ยนะ
ค่ะ
เอาเอาใส่ไหนล่ะทีนี้
อ้าว
โอ้โห นะ
โอ้โหวันนี้โชคดี
กลับบ้านไปนอน นะกลับบ้าน อันนี้มาอยู่บ้านดงใช่ไหมเขาอยู่บ้านดง
ค่ะอยู่ทางแยกโรงเรียนนะคะ
เออ เหลือ เออแล้วหาเงินไปทำอะไรเนี่ย
โอ้หาเงินไปรักษาคนป่วย
คนป่วยใครป่วยอ่ะ
น้องชายป่วย
น้องชาย
ป่วยติดเตียงเดือนละ สองหมื่นห้าพัน
เหรอโอ้โหแล้วจะเนี่ยได้วันละเท่านี้แล้วเราจะไปหาที่ไหนสองหมื่นเดือนหนึ่ง
เฉลี่ยกัน
โอ้ช่วยกันหลายคนช่วย
ช่วยกันหลายคนลูกเขาด้วยเมียเขาด้วย
อืม อ๋อลูกเขาก็ช่วยเมียเขาก็ช่วย
น้องสาว ค่ะ
ยอดมากเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
นะครับอ่ะ
สามเดือนแล้วยังหายใจเองก็ยังไม่ได้
อ๋อสามเดือนตอนนี้ยังใช้ช่วยเครื่องช่วยหายใจ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะครับเดี๋ยวไปดูที่บ้านนะฮะ
กินอาหารทางใจอ่ะไม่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 อยู่นี่ไปจ้างเขาอยู่ที่ศูนย์ขอนแก่น
อ๋ออยู่ที่ศูนย์ขอนแก่นเขาเป็นอะไร
ค่ะ เขาเขาล้มหมดไฟล้ม
ล้ม อืมอ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ตลาดท่าพลแล้วก็ยายมาจากบ้านดงแล้วก็เนี่ยมาขายนะครับก็ช่วยยายเหมามะพร้าว
ค่ะ
นะยายจะได้ไปเก็บผักมาขายต่อพรุ่งนี้มาขายไหม
พาพาผักหวาน
มาอ่าพรุ่งนี้มาขายต่อใช่ไหม
ค่ะมีผักหวาน
จริงๆแล้วสะเดาอยู่ที่บ้านก็เยอะ
ค่ะ
นะครับสะเดาอยู่ที่บ้านเยอะมาก
แต่มันมีแค่นั้นเอง
นะฮะนี่แกเก็บมาได้แค่นี้ นะฮะเดี๋ยวไปเก็บที่ฟาร์มผมเอามาขายผมให้เก็บฟรี
ค่ะ <laughs> ไม่ไม่หรอกค่ะ
เออ อ่ะโอเคครับฝากกดติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ